สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 มาพบกับเราพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดพริกหูหมูใส่หน่อไม้ เพื่อเป็นอาหารเย็นกันค่ะ เริ่มจากนำพริกกับกระเทียมโขลกนะคะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะลงไปผัดกับน้ำมันพืชประมาณ 3 ช้อนโต๊ะให้หอมค่ะ พอพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วเราก็จะนำหูหมูต้มนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะเติมน้ำเพิ่มลงไปประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราจะมาปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ และน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นผัดผสมเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำหน่อไม้ที่เรานำไปลวกแล้วค่ะ นำมาใส่ค่ะ ตอนนี้เราใช้ประมาณ 150 กรัมค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆผัดให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่ารสชาติเข้มข้นจัดจ้านค่ะ พอเครื่องปรุงและทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมใบโหระพาลงไปตามความชอบค่ะ จากนั้นผัดให้ใบโหระพานะคะ สุกดีก็ปิดแก๊สเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามเป็นเมนูมื้อเย็นของเพื่อนๆวันนี้ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ขอฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ